Zombie Apocalypse.
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนาย Pop Xman กับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับมาเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ dinosaur สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผมวันนี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะก็ถือว่าเป็นวันสบายๆที่ลีกหรือพายุใหญ่ของเราจะเริ่มขึ้นภายในวันศุกร์นี้นะผมนะวันศุกร์นี้สองทุ่มนะตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะผมก็เป็นอ่าเรียกว่าสายเนื้อพลังแรงเรียกว่าสุดขีดเลยทีเดียว <laughs> เพราะเป็นถึงม่วงทองแสนวิบวับนะผมที่ทุกคนอยากจะได้นะอิลิโพซอรัสนะผมนี่สุดยอดความเท่มากับการ drop แบงค์ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะผมผมก็พูดทุกคลิปแหละ <laughs> เพราะว่าอ่าขอเชิญชวนทุกคนเลยนะมาร่วมกันต่อสู้นะผมในวันศุกร์นี้นะผมตอนสองทุ่มนะลีกหรือทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์เราก็จะทำการเปิดนะผมก็คราวนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเจ้าอ่าบันแฉ่งในตำนานนะผม <laughs> ก็ตัวผมเองก็มีแล้วนะผมแล้วก็ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ว่ะทุกคนศึกศักดิ์ศรีไม่ได้เลยจริงๆเราต้องไปป้องกันแชมป์ซะหน่อยอ่ะวันนี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะที่ผุดขึ้นมานะผมก็เรียกว่าก็มีแพ็คเก่าอยู่สองแพ็คนะก็คืออ่า Collector X Charging ซึ่งผมยังไม่ได้ตีนะผมเป็นเจ้าอ่าเซโมเรียนะผมอ่าแล้วก็อ่ามังกี้ดีลูฟี่นะผมยังไม่ได้ตีนะมังกี้แดกทีรัส <laughs> ก็เป็นสองแพ็คที่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าผมคิดว่าผมจะซัด Clash of Titan นะแต่ก่อนที่ผมจะซัด Clash of Titan นั้นผมต้องการอีกแค่หนึ่ง stack เท่านั้นนะผมหนึ่งแต้มนะผมก็ Fight for Fun ผมก็จะยังไม่เข้าไปเล่นนะเพราะว่าเชื่อเลยว่า Fight for Fun เนี่ยจะต้องเสีย dinosaur แบบจัดๆอย่างแน่นอนเพราะว่า จี เอ็ม จะไม่ให้แบงค์เขียวเราอย่างง่ายๆนุ่ม <laughs> อ่ะมาเล่นแพ็คนี้กันก่อนดีฝ่ายนะผม Monster of the Deep แต่ไม่ใช่ Deep ธรรมดานะผมเป็น Deep ที่ให้เราใช้ mod ได้นะผมนั่นก็คือใช้ skill ได้นะผมดูซิว่ามันจะแจกอะไรมั่งว้ายการ์ดทองทั้งนั้นเลยแล้วก็มากับการ์ดธรรมดา <laughs> เรียกว่าต้องเป็นติ๊กๆอย่างแน่นอนนะผมมาลุยกันดีฝ่ายนะผมว้ายข้างในอะไรจะขนาดนี้ว้าย <laughs> ไม่ใช่ว่าแข็งแกร่งนะเรียกว่าโอ้โหอยากให้การ์ดกูใช่ไหมเนี่ย <laughs> ได้ได้ได้แล้วมันให้เราใช้ skill ได้ด้วย <laughs> อะไรจะขนาดนี้เออเราไม่ต้องเอาไปเก่งมากก็ได้มั้งเอาแบบเอาตัวธรรมดาเลย <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหมเอาเลือดมีเลือดหน่อยอ่ามี damage นะผมไม่ได้เดี๋ยวไม่สูสีอ่าแล้วก็ใส่ skill เข้าไปนะ skill ที่เราจะใช้เราเพิ่มเลือดฝั่งเราดีกว่าไหมหรือว่าเพิ่ม damage วะผมว่าเอาเป็นเพิ่มเลือดดีกว่ามั้งเพราะว่าอ่าอุ้ยเอาลด damage ฝั่งนู้นดีกว่าเรียกว่าไม่ให้เหลืออะไรเลย <laughs> เรียกว่าไม่ให้เหลืออะไรเลยเพราะว่าเราเยอะมาก skill นี้มาลุยกันดีฝ่ายนะผมหนึ่งล้านเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาเด้ <laughs> ลด damage ได้หมดดูดิว่ามันจะเหลืออะไรเอาเด้ <laughs> ลดก็มานี่เหลือแปดสิบหกนะผมลดลงไปเองให้มันสุดจัดไปเลยอ่าเหลือเจ็ดสิบหกเท่านั้นอ่ะ <laughs> เออซึมเหลือหกสิบเจ็ดเอาเด้ <laughs> โจมตีสองฉันไม่ตายอยู่แล้วมาเลยจะให้ดีเลยอ่ะ <laughs> มาเลยร่างแรกๆปะทะร่างแรกๆเลยแหละเอ้ยโจมตีสองดูเด็ดเผ็ดมันนะ ก็ได้ตัวอยู่นี่นะ <laughs> เสร็จเราสิแกโจมตีหนึ่งโจมตีสองจะไปไหนเสีย เรียกว่าการ์ดทองต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนแล้วก็เพื่อแต้ม Cat of Titan นี่ลงไปนอนกองออกมาอีกตัวแล้ว <laughs> ได้เลยจะกี่ตัวก็ได้ทั้งนั้นแหละใส่เข้ามายับยับเลยละโจมตีสองนะผมตายดิครับเออลงไปนอนกอง แต่ก็เสร็จเราแล้วนะ <laughs> ยังไงก็หนีฉันไม่พ้นอยู่แล้วกูเรียก damage มันไม่มีแล้วก็เราก็ชนะธาตุได้ใช้ mod <laughs> อะไรมันจะขนาดนี้ขนาดนาดลงไปนอนกองนะผมเมกฟาตินัสมาออกมาอีกแล้วใช่ไหมไฮนีเลียแกไม่เข็ดใช่ไหม <laughs> แกโดนไปปั้งหนึ่งแล้วแกยังไม่เข็ดใช่ไหมโจมตีสามตายนะผม เออเฮ้ยแต่มันก็สู้สุดฤทธิ์เลยนะแต่ว่าผมไม่ป้องกันเลย <laughs> เรียกว่าการป้องกันไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นจัดการมันเฮลิคอปเตอร์ <laughs> อย่ามันไว้เฮลิคอปเตอร์ไปจัดการมันมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> เออช่างมันเถอะ <laughs> โอเคชนะแล้วนะผมก็ชื่อมันเรียกยากไงเรียกคอปปินกันแล้วกันง่ายดีนะผมจริงมันอะไรอะออปพิคอนนะอืม โอเคได้สามสิบห้านะผม ก็โอ้โหถ้าแพ็คนี้ใครไม่เข้ามาตีนี่ <laughs> เรียกว่าเสียดายจัดๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้การ์ดทองด้วยนะผม <laughs> เออเราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งที่มีเลือดหน่อยก็แล้วกันนะผมโอ้ยเลือดน้อยว่ะโอ้โหร้อยฟอไฟเองแต่ว่า ไม่เอาเลือดมันน้อยเกินไปเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเราจะใช้อ่าสี่ร้อยเลยนะ สี่ร้อยเลยนะอ่า จะใช้เต่าขนองซะนะ <laughs> เออดูดิมีแต่ตัวเก่งๆแล้วอ่ะเราเออไม่น่าเลยอ่ะเต่าขนองตัวนี้ก็แล้วหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดไปล้มสี่ร้อยเลยนะผมว่ามันเยอะเกินไปว่ะทุกคนเอาผมเอาตัวนี้ก็แล้วกันอ่าโอเคไม่ได้ว่ะอุ้ยมันมีไฮนีเลียเป็นการทองนะเออเดี๋ยวเราล้มมันได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องมีธาตุน้ำว่ะธาตุน้ำที่ทรงพลังเลยนะร้อยฝ่าก็น่าล้มได้หมดแล้ว <laughs> เออร้อยฝ่าก็น่าจะล้มได้หมดแล้วอืมเราใช้การ์ดอะไรลด ลด damage มันเนี่ยแหละดีที่สุด <laughs> เรียกว่าไม่ให้มันเหลือ damage เนี่ยแหละผมว่าโอเค โอ พี พอเพื่อนเฮ้ยหรือว่าเราจะเพิ่มเลือดเราดีวะ เพิ่มเลือดเราก็ก็สวยอยู่นะผมว่าเพิ่มเลือดดีกว่าผมอ่ะผมจะเพิ่มเลือดฝั่งเรานะผมโอเคไปลุยกันดีกว่านะผมมา <laughs> ก็เลือดเราน้อยไงเพิ่มเลือดก็ได้มาเลยลุยกันสักนิดหนึ่งนี่ เพิ่มเลือดขึ้นไปอีกนะผมลุยกันสักตั้งโอเค <laughs> มีสี่ร้อยเก้าสิบแล้วเว้ยอ่ามีห้าร้อยหกสิบสี่แล้วเอาเด้ <laughs> ปราณหกร้อยสี่สิบเก้าเอาเด้ <laughs> เรียกว่าเพิ่มจัดๆอ่าดูตัวนี้หน่อยนะผมอุ้ยแค่ร้อยสามสิบสามทำอะไรเราไม่ได้นะผมพอเปลี่ยนมาเลือดเราก็ไม่ลดอยู่ดิ <laughs> เลือดเรามันเยอะจัดๆวันนี้ โจมตีสองโอ้โหตัดสินใจเด็ดขาด สบาย <laughs> ตาต่อไปมันก็มีแค่สองเท่านั้นเก็บ stack ได้อย่างสบายใจเอาดิ <laughs> เรียกว่าเอา skill มาแบบ ไม่โกงเท่าไหร่อ่ะอ่ะเหลือหนึ่งนะผมโอเควิร้อยสามสามเท่ากันเลยอ่ะโจมตีมาแล้วนะผมโดนสิครับอย่างเงี้ยเอ้ย เสร็จเราอย่างงี้ stack มันไม่เหลือเลยนะผมเราเหลือ stack ต้องหก เปลี่ยนตัวมีร้อยยี่สิบห้าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเหลือไว้เพื่อนสองสบายตายซะไม่น่าอีรัตโมซอรัสเรียบร้อยนะผม มาออกมา จีโอ <laughs> ไม่ได้เห็นร่างนี้มันนานเลยเพราะว่าการแข่งขันระดับแบบว่าการระดับนี้นี่น้อยมากสมัยนี้ เรียกว่าแข็งมากสำหรับ Monster of the Deep นี่มีแพ็คนี้แหละเพิ่งมาเป็นครั้งที่สองมั้งผมเล่นครั้งแรกไปแล้วนะผมมันก็แอบประมาณนี้แหละ เรียกว่าสวยหรูกูแก่เลยทีเดียวโจมตีสองก็พอนะผมแล้วเหลือไว้ให้เพื่อนใช้ไม้ตายนะ <laughs> สบาย นี่นะฟาดหางกุ้นๆเบาๆก็ยังไปเรียบร้อยมาไฮนีเลียไม่เข็ดนะผม <laughs> เรียกว่าไม่เข็ดใช่ไหมแกโดนซ้ำโดนซากก็ยังออกมาอยู่อย่างนั้นโจมตีหนึ่งล้มผมไม่ได้นะผมโอ้โห กลายเป็นอีลานโมซอรัสได้ใช้ไม่ตายนะผม <laughs> โจมตีมันงูทะเลจัง มันก็คงเป็นงูแหละคิดเอาไว้ก็มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมงูก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะผมดังนั้นนี่อาจจะเป็นบรรพบุรุษของงูเหลือมอ้อก็ได้มีสิทธิ์ตายนี่นะรู้จักงูเหลือมอ้อไหมเออ ลงไปนอนกอง <laughs> ชนะไปแล้วนะผมตัวแม่งโคตรใหญ่เลยทีเดียว <laughs> จริงเรื่องจริงนี่มันคงใหญ่มากเลยนะผม ไอ้เรื่องใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกผมว่ามันน่าจะยาวจะจัดเลยทีเดียวเพราะคอมันยาวมากเลยนะผมว่าโอ้โหจะคงจะจบเร็วแล้วอาการนี้อุ้ยมีพี่เม็กด้วยอ่ะ <laughs> เออดีดีดีอย่างเงี้ยแหละฉันชอบฉันชอบอย่างเงี้ยแหละความรุนแรงเออเราต้องมีธาตุอ่านี้ไปอุ้ยพี่เม็กมีร้อยเจ็ดสิบฝ่ายเลยนะไม่ได้แล้วว่ะสงสัยเราต้องแอบแอบขี้โกงแอลโมไนไปเล่นซะหน่อยนะผมแล้วก็พี่เม็กนี่ก็ต้องจัดการด้วยเต่าขนองไม่ได้ <laughs> เต่าขนองก็ต้องแม่นะผมแล้วก็เอาปลาหมึกจันไปเล่นก็น่าจะพอแล้ววะผมว่าน่าจะอยู่แล้วหกร้อย หกร้อยก็เอ้ยเอาแค่นี้แหละอะโถเอ้ย skill เรามันขี้โกงจัดๆ <laughs> เออเราจะกดอะไรมันดี เฮ้ยผมว่าไม่กดอ่ะเพิ่มเลือดดีกว่าเพิ่มเลือดฝั่งเรานะผมเฮ้ยหรือว่ากด damage มันดีกว่าว่ากด damage มันดีกว่าโอเค <laughs> มาไม่ให้มันเหลืออะไรเลยลุยกันดีกว่าแต่เราจะล้มยากนะถ้ากด damage มัน เราเพิ่มเลือดเราเราเพิ่ม damage เราไม่ดีกว่าละเออช่างมันดีกว่าลุย เพราะแพ้เดี๋ยวมาเลือกใหม่ก็ได้ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากเลยแพ้เดี๋ยวเรามาเลือกใหม่ก็ได้โอเคอะซึมลดอุ้ยลบเก้าเองอะน้อยจะจัดลบไปอีก เออเฮ้ยเดี๋ยวมันแทบไม่เหลือแล้วไงผมก็เลยลดหน่อยๆครับพอ <laughs> เอ้ยเอาแน่เหลือแค่สามสิบเท่านั้นอ่าร้อยโอ้ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเชื่อดิพี่เม็กมาก็ทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> เพราะเรามีแอลโมไนร่างแรกอยู่ยังไงไม่กลัวอยู่แล้วโจมตีสองตัดกำลังเราอะเอ้ยเจ็บแต่ไม่จุกเท่าไหร่ เสร็จเราดิอย่างเงี้ยถ้าเราโจมตีสามมันตายไหมไม่น่าตายนะผมดังนั้นเก็บ stack สามไว้ก่อนโอเคมา <laughs> เปลี่ยนพี่เม็กมาสินะฉันรู้แต่แกมี stack แค่หนึ่งเท่านั้นพี่เมกกาโลดอนโจมตีหนึ่งเองโอ้โห stack สตึกไม่เก็บ หมดไปแล้วนะผมเรามีหก แต่ว่าพี่เม็กเหลือเลือดแค่นั้นเองนะผมดังนั้นไม่น่ายาก <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมโอเคเก็บไว้เพื่อนสองสบายตบมันเต่าน้อยนี่นะ <laughs> ว่าตัวเซก้าของผม เรียกว่าพุ่งไปด้วยความมั่นใจเอาเด้ทีนี้ละเราท่าเสมอเฮ้ยแต่ว่า damage มันแปดสิบเจ็ดอะไม่โจมตีนะผม <laughs> ไม่โจมตีก็เก็บไว้เพื่อนโอเคป้องกันสองไว้ก่อนเรียก stack มันนะผมโจมตีสามอุ้ยงี้ก็หมดมุกแล้วเด้หมดเลยหมดเลยอย่างเงี้ย ชัยชนะจะเป็นของใครไปเสีย ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้องกันไว้ก่อนป้องกันสี่นะผม อันแน่เป็นสายป้องกันเหมือนกันเนี่ยนะใส่ manual เนี่ยใส่ defense มาเลย <laughs> โจมตีสี่เสร็จเราดิอย่างเงี้ยโอ้โหเต่าโชว์เทพเอ้ยจริงๆกะจะเอาปลาหมึกมาหมดเลยนะผมแต่ว่ามันไม่มีปลาหมึกธาตุกระดองมีแต่ปลาหมึกธาตุถ้ำโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่วิสี่ยังล้มไม่ได้เหรอต้องโจมตียันห้าเลยเนี่ยเปลืองเหมือนกันนะเนี่ยเรียกว่าเปลืองจะจัดเอาเด้ตายไม่นะฟาดดังตาม มาเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ แกก็มีดีแค่เลือดเท่านั้น พลังโจมตีห้าสิบเก้านี่เรียกว่าจิบจ่อยมากกิ๊กก่อยจริงๆแต่เราก็ตาย <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ตายนะไม่ใช่ว่าจะรอดไปนะผมไม่รอดนะโอเคแต่ผมจะต้องใช้ท่าไม่ตายแอร์โมไนแล้ววะทุกคน <laughs> ไม่ได้จริงๆว่ะมันต้องเอาให้สุดเอาให้จัดโจมตีมันแอมโมไนนี่นะกลับลำอย่างสวยงามแล้วก็พุ่งทะยานไปด้วยความแรงสองพันหนึ่งลงไปนอนกองเอื้อ เรียบร้อย <laughs> ชนะได้อย่างง่ายดายเจ๋วจำสุดๆ อ่ะก็ติ๊กๆนะผมตัวที่อยากได้เลยก็คือการ์ดทองทั้งหลายนั่นแหละถ้าได้ ไพโอโนสุคัตก็ดีมากนะผมตืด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  ตื้อตื้อ <laughs> เลื่อนไปอีกหน่อยก็ไม่ได้มาโถเอ้ยอินเทลโรดอนนะผมเออให้มันได้อย่างงี้ดิเอ้ยสิบแต้มแล้วว่ะทุกคน <laughs> สามแพ็คติดกันเลยนะผมจะตีให้แหลกเลยทีเดียวตีทีเดียวสามแพ็คเลยแล้วก็อุ้ยไม่มีเลยว่ะ ต้องรออีกวันกับแปดชั่วโมงเลยนะผมถึงจะออกมานะอุ้ยไมโครให้ห้าร้อยเองน้อยจัดๆแต่ว่าก็ โอ พี อยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเบาๆสบายๆไม่คิดอะไรมากนะผม เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้สิ <laughs> เดี๋ยวจะหนักสุดแล้วนะผมก็คือ Clash of Titan นะผมเพราะว่าก็ครบแล้วเปิดแล้วนะผม มา โอ้โหดูข้างในดิ มหันตภัยร้ายทั้งนั้นเลยดูดิโอ้โห ห้าพันห้า สี่พันเก้าแล้วพลังโจมตีนี่พันสองอัพเลย มึงแกล้งกูเปล่าวะเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยเออเราไม่มีน้ำสามจิ๋วแต่เราไม่กลัวสามจิ๋วเรามีเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราจะเอาสามจิ๋วไปลองนะผมแล้วก็เออไปลองรับอารมณ์ของพวกนี้แล้วเราก็จะลอบสังหารมันเรียกว่าจับหักคอทีละตัวทีละตัว <laughs> นี่มันอะไรกันแน่จับหักคอนี่มัน dinosaur หรือเปล่าอ่ะพอดีฝ่ายนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมแล้วก็ขออภัยจริงๆนะที่อ่าพี่ป๊อปไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะผมผมว่าไม่มีเวลาว่างนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะพี่ป๊อปอ่านทุกคอมเมนต์นะผมวางใจได้อะไปจริงแล้วนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปแล้วไฟ